8 ริ้วSTORY สถานีเม้าท์มอย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดูว่าใครมา ก็อยู่สบาย แล้วนี่นา แล้วใครจะมาเปิดประตูหัวใจ
เอากิน
ฮัลโหล
พ่อกิน
เขาไม่สะดวกคุยอ่ะเขากินข้าวกับพ่อแม่อยู่ อันนี้แม่เรา
สวัสดีครับลูก พ่อ
อันนี้พ่อเรา เดี๋ยวเราโทรกลับนะ บ๊ายบาย
ใจ เปิดเอาไว้ ถ้าใจของเธอมัน
ใครโทรมาล่ะลูก
เพื่อนนะคะเขาโทรมาถามเรื่องการบ้าน
อืม
แม่สมัยนี้ดีเนาะเห็นหน้าเห็นตากันด้วยไม่เหมือนสมัยก่อนรุ่นพ่อรุ่นแม่เลย
อ้าวแล้วพ่อกับแม่จีบกันยังไงเหรอคะ
จีบเป็นไงล่ะพ่อ
ทุกคนที่รู้ดูเหมือนจะไม่เข้าใจ ทำไมทำไมต้องไปลุ่มหลงรักเธออย่างนั้น ฉันเรียนมปลายแต่เธอนั้นเรียนมหาลัย ใครจะว่าไงช่างใครไม่สนสนเพียงแต่เธอหลงรักนิดนิดคงจะไม่ผิดกฎหมาย จะเป็นจะตายยังไงก็ขอให้เพียงได้เจอหลงรักนิดนิดใจนะใจก็ยังเธอ ถ้าไม่ได้เจอถ้าไม่ได้เห็นเหมือนเป็นโรคหัวใจ
วันนี้เราจะเรียนวิชาพิมพ์ดีดกันนะคะ
ต้องทำยังไงบ้าง
ก็คือใช้นิ้วทั้ง10นิ้วนะคะ วางที่ฝหคด เอกอาสว
เตือนเตือนให้ฉันหักห้ามใจ
ลองหัดพิมพ์นะคะ
เธอกับฉันห่างกันห่างไกลไม่มีสิทธิ์ฝัน ช่างเขาก็ไรใจของใคร จะไม่ให้หลงรักเธออย่าหวังหลงรักนิดนิดคงจะไม่ผิดกฎ จะเป็นจะตายยังไงก็ขอให้เพียงได้เจอหลงรักนิดนิดใจนะใจก็ยังเพ้อ ทำไมได้เจอทำไมได้เห็นเหมือนเป็นโรคหัวใจ หลงรักนิดนิดคงจะไม่ผิดกฎหมายจะเป็นจะตายยังไงก็ขอให้เพียงได้เจอหลงรักนิดนิดใจนะใจก็ยังเพ้อ ทำไมได้เจอทำไมได้เห็นเหมือนเป็นโรคหัวใจ หลงรักนิดนิดคงจะไม่ผิดกฎหมายจะเป็นจะตายยังไงก็ขอให้เพียงได้เจอหลงรักนิดนิดใจนะใจก็ยังเพ้อ ทำไมได้เจอทำไมได้เห็นเหมือนเป็นโรคหัวใจ
ปัจจุบันเราควรที่จะเรียนรู้ ปรับตัว พัฒนาในโลกที่ไม่หยุดนิ่งอยู่เสมอ
สะพานที่ขาด
สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกท่านนะคะ แล้วก็นักศึกษาที่อยู่ในห้องเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องอาชญากรรมบนโลกออนไลน์นะคะ
เดินข้ามไปเชื่อมต่อให้ถึงจุดหมาย
สำหรับวันนี้นะคะก็จบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขของท่านมีความผิดปกติ
โอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหลอกลวงอีกแล้ว
หมายเลข9ค่ะ
เออตาใครโทรมาเหรอ
ต้องเมื่อกี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันโทรมาสิ
แล้วมันว่าไงอ่ะ
มันโทรมาหลอกลวงเหมือนจะเอาเงินเนี่ย
แล้วต่อไปว่าไงมั่งอ่ะตา
ไม่ได้ตอบหรอกเพราะได้ไปอบรมกับกศน.มา เลยมีความรู้เกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยสิ
ดีนะที่มีกศน.อำเภอบ้านโพเนี่ยบอกสอนให้เราเรียนรู้การใช้ออนไลน์ใช้โทรศัพท์มือถือ เราถึงไม่ถูกหลอกเนี่ยตาเนาะ
อืม
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านโพรับใช้คะ
พอดีที่บ้านนะคะเปิด
ค่ะ
น้ำร้านน้ำ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยอยากจะเรียนเพิ่มเติม
มาถูกที่เลยค่ะเดี๋ยวเราพาไปพบกับวิทยากรที่จะสอนหลักสูตรการชงน้ำเพิ่มเติมให้เลยค่ะเชิญข้างในเลยค่ะ
ต้องเดินย่ำอยู่กับที่เลี้ยวมองหาสิ่งดีๆยังมีให้เธอก้าวไป
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ฐานการเรียนรู้โคกหนองนาสวนเกษตรผสมผสานสกร.ระดับอำเภอบ้านโพครับ
ที่นี่มีอะไรให้ศึกษาเรียนรู้ได้บ้างครับ
ที่นี่มีฐานการเรียนรู้อยู่ด้านในเดี๋ยวเชิญด้านในได้เลยครับ
คำพ่อสอนเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิตรากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็มและลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
สวัสดีค่ะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านโพธิ์ยินดีต้อนรับค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ
ค่ะในส่วนของห้องสมุดนะคะก็จะมีอินเทอร์เน็ตค่ะเว็บไซต์นะคะให้มาสืบค้นนะคะของเราที่อำเภอบ้านโพของเรานะคะก็ได้จัดทำนะคะแอปพลิเคชัน8 ริ้ว STORY สถานีเม้าท์มอยอันนี้ก็จะเป็นแหล่งรวมนะคะของทุกอำเภอเลยในจังหวัดฉะเชิงเทราของเรานะคะจะเป็นแหล่งพื้นที่ที่สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพนะคะหรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆค่ะ
ส่วนแอปพลิเคชันที่2นะคะจะเป็นแอปพลิเคชัน TKP อำเภอบ้านโพเป็นคลังความรู้รวบรวมข้อมูลของแต่ละตำบลในอำเภอบ้านโพ
สาบานได้เลยไม่เคยรักใคร โอ้แม่บังอ่อนอย่าง
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เราทำอะไรอยู่วะ
ทำงานอยู่
กินข้าวยัง
กินแล้ว
อย่าหักโหมนะ
จ้า
ผ่อนเยอะๆเป็นห่วงนะ
เธอก็อย่าหักโหมนะ
จ้าเจอกันจ้า
เดี๋ยว คิดถึงเราหรือเปล่า
ไม่คิดถึงก็จะโทรมาเหรอ
เย็นนี้เจอกันนะ
จุ๊บ
ฉันแกล่งดังภูผา
เฮ้ยแม่มึงนี่เวลามันก็ผ่านไปนานเนาะ
ใช่พ่อ
นี่ถ้ากศนให้โอกาสแม่แล้วเนี่ยที่ได้ เรียนจนจบ
ม.6 แล้วพ่อ
ทำให้วิถีชีวิตของแม่และครอบครัวเราดีขึ้น
ใช่แล้วเขาก็มีกิจกรรมหลายอย่างนะพ่อ
ใช่
ทำให้เราฝึกมีฝึกอาชีพ เนี่ยอย่างที่ร้านเรามีเนี่ยพ่อเห็นไหมมีร้านน้ำร้านอาหารเนี่ย เขาก็ฝึกมาให้เราทั้งนั้นแหละเราก็เลยมีอาชีพใช่ แล้วเกี่ยวกับท้องไร่ท้องนาพ่อเนี่ยนะเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะเขาก็จัดอบรมให้นะ
ใช่พ่อก็เอา ในเรื่องขององค์ความรู้ของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตนะ
ใช่ทำให้เราพอมีอยู่มีกินเนาะ อยู่กันแบบนี้แหละดีหรอพ่อ
มีภูมิคุ้มกันด้วยแม่
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝันเป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัยไม่มาต้องไปหามัน รางวัลมีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก่อน
รักมิใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิใช่ภูผาสุดจับจอง